ความหมายของสงครามเย็น สงครามเย็น หมายถึงสงครามที่มหาอำนาจทั้งสองทำการต่อสู้กัน โดยใช้เครื่องหมายทุกอย่าง ยกเว้นอาวุธปรมาณู หรือหมายถึงความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย โดยไม่ใช้อาวุธต่อสู้กันโดยตรง แต่ใช้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อ การแทรกซึม บ่อนทำลาย การประณาม การแข่งขันกันสร้างกำลังอาวุธ และแสวงหาอิทธิพลในประเทศเล็ก ๆ
ทำไมถึงชื่อว่าสงครามเย็น สาเหตุที่เรียกว่าสงครามเย็นนั้นเพราะสงครามนี้เป็นการสู้รบและแข่งขันกันทางอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต โดยไม่ใช้อาวุธต่อสู้กันโดยตรง นั่นจึงเป็นเหตุให้สงครามนี้ได้ชื่อว่าสงครามเย็น สาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามเย็น สงครามเย็นมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์ทางการเมืองของประเทศมหาอำนาจทั้งสอง ที่ยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์และเขตอิทธิพล เพื่อครองความเป็นผู้นำของโลก โดยพยายามแสวงหาประโยชน์และเขตอิทธิพลในประเทศต่างๆ ทั้งนี้เป็นผลมาจากการที่ผู้ยิ่งใหญ่หรือผู้นำทางการเมืองของโลกในสมัยก่อน คืออังกฤษและเยอรมันได้หมดอำนาจในภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ชนวนที่ทำให้เกิดสงครามเย็น ชนวนของสงครามเย็นเกิดจากโซเวียต หรือรัสเซีย ที่ไม่ยอมถอนกำลังทหารออกจากเยอรมันตามสัญญา ฝ่ายของสงคราม แบ่งได้สามฝ่ายได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายโลกเสรี ได้แก่ สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส อังกฤษ เกาหลีใต้ เยอรมันตะวันตก เวียดนามใต้ ไทย เป็นต้น สอง ฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์ ได้แก่ สหภาพโซเวียต เกาหลีเหนือ เยอรมันตะวันออก เวียดนามเหนือ ออสเตรีย เป็นต้น สาม ฝ่ายไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ได้แก่ อินโดนีเซีย ยูโกสลาเวีย สวิตเซอร์แลนด์
สถานการณ์ของสงคราม ระยะแรก สหภาพโซเวียตมีนโยบายสร้างความมั่นคงให้กับระบบคอมมิวนิสต์ทั้งภายในและภายนอก สหภาพโซเวียตซึ่งรวมถึงหมู่ประเทศพันธมิตรที่อยู่ภายใต้อาณัติของสหภาพโซเวียตด้วย ในขณะที่สหรัฐนั้นมีความชัดเจนที่จะดำเนินวิธีการใด ๆ ก็ตามที่สามารถสกัดกั้นการแพร่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ ระยะผ่อนคลาย เกิดในสมัยประธานาธิบดีนิกสัน อเมริกา กับมิคาเอล กอร์บาชอฟ สหภาพโซเวียต หนึ่ง มีการเจรจาลดอาวุธ หรือที่เรียกว่า ซอลต์ โดยสหรัฐอเมริกาได้มีนโยบายการต่างประเทศกับรัฐคอมมิวนิสต์ที่ผ่อนคลายลง ดังเช่น สหรัฐอเมริกาเริ่มเปิดศักราชใหม่แห่งความสัมพันธ์กับจีน หรือนโยบายในการยินยอมให้มีการเจรจาลดอาวุธนิวเคลียร์ลง สอง สหภาพโซเวียตก็มีท่าทีผ่อนคลายลง มีการเปิดประเทศให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ที่รู้จักกันในชื่อกลาสนอสต์ คือการให้เสรีภาพแก่ประชาชนมากขึ้น และเปเรสตรอย คือการปรับนโยบายทางเศรษฐกิจให้มีความยืดหยุ่นขึ้น หรือทำให้เป็นทุนนิยมมากขึ้น และระยะสุดท้าย เกิดในสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกน กับมิคาเอล กอร์บาชอฟ โดย หนึ่ง มีความตึงเครียดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะเรแกนทำโครงการสตาร์วอร์ สอง ต่อมาในสมัยประธานาธิบดีจอร์จ บุช สงครามเย็นได้จบสิ้นลงแบบถาวร
ผลกระทบของสงครามเย็น หนึ่ง นอกจากทวีปยุโรปแล้ว สองอภิมหาอำนาจยังแข่งขันกันในภูมิภาคต่างๆ ส่งผลให้สงครามเย็นเพิ่มความตึงเครียด ทวีปเอเชียเป็นอีกเวทีหนึ่งของสงครามเย็น ในแถบตะวันออกไกลจีนเป็นดินแดนที่ลัทธิคอมมิวนิสต์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดเมื่อจีนคอมมิวนิสต์นำโดยเหมาเจ๋อตุงเป็นฝ่ายมีชัยชนะในสงครามกลางเมืองที่ยึดครองแผ่นดินใหญ่ของจีนได้รัฐบาลจีนคณะชาติซึ่งเป็นฝ่ายโลกเสรีและได้รับความสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสหรัฐอเมริกา ต้องหนีไปตั้งรัฐบาลที่เกาะฟอร์โมซา ชัยชนะของจีนคอมมิวนิสต์มีผลกระทบต่อดุลอำนาจทางการเมืองระหว่างประเทศ ถือเป็นการพ่ายแพ้ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา และเป็นการเสียดุลอำนาจครั้งสำคัญของโลกเสรี สหภาพโซเวียตและจีนเป็นสองประเทศคอมมิวนิสต์ที่มีอำนาจเขตกว้างใหญ่มีทรัพยากรมาก และมีจำนวนประชากรมหาศาล ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนจึงตึงเครียดมานับตั้งแต่นั้น
สอง ความขัดแย้งของสงครามเย็นส่งผลให้ประเทศเกาหลีถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศที่มีอุดมการณ์แตกต่างกัน กองทัพของเกาหลีเหนือซึ่งปกครองในระบบคอมมิวนิสต์ได้ยกข้ามเส้นขนานที่ สามสิบแปด องศาเหนือ เข้ามาบุกรุกประเทศเกาหลีใต้อย่างฉับพลัน สหประชาชาติจึงมีมติให้สหรัฐอเมริกาและกองทัพทหารของสหประชาชาติจาก สิบแปด ประเทศสมาชิกเข้าร่วม ช่วยเหลือเกาหลีใต้จากการรุกรานครั้งนี้ จีนส่งกองทัพช่วยเหลือเกาหลีเหนือ ก่อให้เกิดการเผชิญหน้ากันจนกระทั่ง คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม จึงมีการทำสนธิสัญญาสงบศึกสงครามเกาหลี ก่อให้เกิดความตื่นตัวต่อการขยายอิทธิ อิทธิพลของลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชียสหรัฐอเมริกาเห็นความจำเป็นของการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชียอย่างจริงจัง สำหรับประเทศญี่ปุ่น ลัทธิคอมมิวนิสต์ประสบความสำเร็จในวงแคบ เสถียรภาพทางการเมือง ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ และมาตรฐานสังคมในประเทศสูงของประเทศญี่ปุ่น อันเป็นผลงานส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้ประเทศญี่ปุ่นเป็นกำลังสำคัญของโลกเสรีในทวีปเอเชีย
สาม การขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาในอินโดจีนทำให้สหรัฐอเมริกานำนโยบายล้อมกรอบการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์มาใช้ในเอเชียด้วย นายจอร์จ ฟอสเตอร์ ดัลเลส รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาขณะนั้น ประกาศอย่างแข็งขันว่าจะไม่ยอมให้ลัทธิคอมมิวนิสต์ขยายตัวต่อไป โดยเชื่อมั่นในทฤษฎีโดมิโนว่าถ้าประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์แล้วประเทศใกล้เคียงอื่นๆก็ก็จะพลอยเป็นคอมมิวนิสต์ไปด้วย ในวันที่ แปด กันยายน คศหนึ่งเก้าห้าสี่ จึงได้มีการสนธิสัญญาที่กรุงมะนิลา เพื่อจัดตั้งองค์การสนธิสัญญาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วย แปด ประเทศ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา ไทย ฟิลิปปินส์ ปากีสถาน สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ด้วยวัตถุประสงค์ทำนองเดียวกับนาโต้
สี่ ในตะวันออกกลางหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นภูมิภาคที่มีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มประเทศอาหรับด้วยกันเอง และระหว่างกลุ่มประเทศอาหรับกับประเทศอิสราเอล สหภาพโซเวียตฉวยโอกาสขยายอิทธิพลของตนด้วยวิธีการต่างๆ เช่น เสนอให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและการทหารแก่ประเทศอียิปต์ในการปฏิรูปประเทศในสมัยประธานาธิบดีนัสเซอร์ ด้วยการให้เงินสร้างเขื่อนอัสวาน อียิปต์เป็นผู้นำของกลุ่มประเทศอาหรับที่สหภาพโซเวียตต้องการส่งเสริมอิทธิพลของลัทธิคอมมิวนิสต์ให้แพร่หลายในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ฝ่ายโลกเสรีจึงหาทางสกัดกั้นด้วยการจัดตั้งองค์การสนธิสัญญาเซนโตหรือองค์การสนธิสัญญากลาง ซึ่งมีสมาชิกห้าประเทศคือ สหราชอาณาจักร ตุรกี อิรัก อิหร่าน และปากีสถาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการแทรกแซงและขยายอำนาจของลัทธิคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคนี้